ถึงแม้ว่าจังหวัดพังงาจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่เป็นที่รู้จัก แต่สำหรับเมืองพังงาแล้ว น้อยคนนักค่ะ ที่เคยเข้ามาพักและสัมผัสกับบรรยากาศวิถีชีวิต วัฒนธรรม เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำโรงแรม PhangNga Origin ขึ้นมา ด้วยความตั้งใจอยากที่จะนำเสนอเสน่ห์ของเมืองพังงาที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความสุข และเป็นเมืองสวยในหุบเขาให้เป็นที่รู้จัก ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านแถวที่คุณตาคุณยายปล่อยเช่ามาตลอด ก่อนที่จะถูกนำมารีโนเวทจากบ้านเก่าอายุ 60 กว่าปี ให้กลายเป็นบูทีคโฮเทล เรามี 3 จุดยืนก็คือเรื่องวัฒนธรรม ชุมชน และก็สิ่งแวดล้อม 3 เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความตระหนัก แล้วก็เคารพต่อบริบทของจังหวัดพังงา ซึ่งเป็นหัวใจของทุกๆเรื่องที่ PhangNga Origin ทำค่ะ เพื่อให้โรงแรมมีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เราเลยนำแนวคิดการออกแบบ Passive Design นำประโยชน์ของทิศทางลมให้ลมธรรมชาติได้เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะระบายอากาศ แล้วก็นำพาความร้อนของตัวอาคารออกไป ส่วนแสงธรรมชาติเรานำมาปรับใช้เพื่อที่จะให้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน สร้างพื้นที่สีเขียวให้เกิดขึ้นภายในโรงแรม ต้นไม้ที่ปลูกจะเน้นประโยชน์เรื่องของการบังความร้อนให้กับอาคาร ให้อากาศที่ไหลผ่านเข้าไปในห้องพักสร้างภาวะอยู่สบายที่ทำให้แขกรู้สึกผ่อนคลาย ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับวิทยาลัยชุมชนพังงาทำให้ได้รู้จักกับภูมิปัญญาช่างที่อยู่ในชุมชน เราเลยมีความตั้งใจว่าอยากที่จะนำสิ่งที่มีคุณค่าจากแต่ละชุมชนมานำเสนอผ่านการตกแต่งอาคารในส่วนต่างๆนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มาจากชุมชน รวมถึงการท่องเที่ยวชุมชนโดยชุมชนให้กับแขก ซึ่งมันจะเกิดรายได้ที่หมุนเวียนภายในชุมชน ตั้งแต่เราทำโรงแรมมาเราได้รับผลตอบรับเกินกว่าความคาดหมาย ซึ่งก็มาจากความประทับใจและการบอกต่อแขกไม่ได้ชอบแค่โรงแรม แต่เขาชอบเมือง เขาชอบวิถีชีวิต ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ตรงกับความตั้งใจแรกที่สามารถส่งมอบคุณค่า แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของเมืองพังงาให้ผู้คนได้รู้จักมากขึ้นถ้าธุรกิจดีได้ทั้งกับตัวเราเอง และดีได้ทั้งกับชุมชน ก็นับเป็นความร่วมมือที่ดีที่ทำให้เมืองมีความน่าอยู่ขึ้นค่ะ